เกิดใหม่ในต่างโลกเพื่อเป็นบุตรศักดิ์สิทธิ์ตอนที่ห้าสิบเก้า บ้าเอ้ย เจ้ายังคิดอยากจะสู้ต่ออยู่หรือเปล่า ข้าแพ้อีกแล้วอย่างนั้นเหรอ นายน้อยข้าท่านพี่เราค่อยคุยกันเรื่องนี้อีกทีแต่ข้ามีอะไรอยากจะถามพี่จีสักอย่างหอคอยที่อยู่ด้านหลังท่านนั้นโซ่ที่กำลังขาดนั้นเกิดจากการต่อสู้เมื่อครู่ใช่ไหม มันพังลงนั่นคือพันธนาการแปดสิบเอ็ดที่ปิดผนึกเอาไว้เป็นไปได้ยังไงกันที่พันธนาการของจักรพรรดิจะพังลงด้วยการโจมตีของเสินเสี่ยว นี่มันอะไรกัน ข้านี่ช่างโง่เขลายิ่งนักนี่มันสมบัติล้ำค่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเห็นได้ชัดเลยว่ามันคือสุสานของจักรพรรดิหยวนเทียนทุกคนถอยออกไปก่อนถ้าหากว่าข้าเดาไม่ผิดแล้วก็ชายร่างใหญ่ตรงนั้น คนคนนั้นคือจักรพรรดิหยวนเทียนอย่างนั้นเหรอ จิตสังหารฮ่าฮ่าแรงกดดันนี้ไม่ใช่เรื่องตลกข้าเหมือนโดนแรงกดดันจากบางสิ่งและแรงกดดันนั้นเขาช่างแตกต่างกับก่อนหน้านี้ข้าคือจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ เขาเขามาหาข้าอย่างนั้นเหรอเป็นเพราะว่าเครื่องรางโบราณนั่นจักรพรรดิหยวนเทียนออกมาจากโลกเพราะว่าเครื่องรางบนร่างกายของข้า แบบนี้ไม่ดีแน่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ข้าอาจจะตายได้ จุนเสี่ยวเหยาทำไมเจ้าถึงช่วยข้ากันณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับมีสองเวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
เอาละครับพระเอกของเราโอ้โหโดนจักรพรรดิหยวนเทียนต่อยไปหนึ่งหมัดนะครับไม่รู้ว่าโดนจริงๆหรือเปล่าหรือว่าแค่ภาพมันหลอกเรานะครับแต่เรื่องราวในตอนหน้าเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีครับ ตอนนี้มีฉากต่อสู้โคตรสั้นเลยประมาณสองนาทีได้ครับยังไงไว้เจอกันอีกทีครับ